สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกครั้งนึงนะครับกับนาย Peach Peachcosmania นะครับถามว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะครับ วันนี้นะฮะเราก็จะมาทำคลิป My Favorite Skincare กันนะครับ ซึ่งบอกก่อนเลยว่าจริงๆแล้วจะมี My Favorite Makeup ด้วยนะครับ แต่ว่าจะขอแยกกันเป็นคลิปนะฮะก็เหมือนกับ part 1กับ part 2ละกันนะฮะเนื่องจากว่าสกินแคร์เรามีเยอะมากเพราะเราไม่ได้ทำ My Favorite เอาไว้ 2 เดือนนั่นก็คือเดือน October แล้วก็เดือน November ใช่ไหมฮะ อันนี้ก็ ต้นเดือนธันวาคมแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เอาสกินแคร์มาให้เพื่อนๆได้ดูกันดีกว่านะครับว่า 2 เดือนที่ผ่านมานั้นผมใช้อะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็ตามไปดูกันเลยนะฮะ อย่างแรกเลยนะครับที่ผมจะเอาให้เพื่อนๆได้ดูที่ใช้มากๆเลยตลอดทุกวันเดือนตุลาคม เดือนพฤศจิกายนนะครับ คือแน่นอนว่าทุกๆวันเนี่ยผมจะต้องแต่งหน้าออกจากบ้านใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยพอกลับมาผมก็ต้องใช้ cleansing นะฮะ ซึ่ง cleansing ที่ผมใช้มากๆเลยนะครับสำหรับเดือนตุลาก็พฤศจิกานะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยครับ Bioderma นะครับ Sensi Bio นะฮะ 500 มิลลิก็คือเทใส่สำลีนะฮะ
ใช้นะครับ
แล้วก็แปะก็เช็ดเช็ดเช็ดเอานะครับ มันจะให้ feeling ที่รู้สึกว่าอ่อนโยนนะฮะ แล้วก็เครื่องสำอางหลุดออกหมดนะครับ คือจริงๆแล้วว่าครั้งเดียวก็หลุดออกหมดแล้วล่ะ แต่ว่าผมเพื่อความสะอาดเนาะ เราก็จะขอเช็ด2รอบเลยแล้วกันนะครับ ตัวต่อไปนะครับขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับโฟมล้างหน้านะครับ เพราะว่าเรามี cleansing เช็ดเครื่องสำอางแล้วใช่ไหม เราก็ต้องมีโฟมล้างหน้าล้างหน้าด้วยนะครับสำหรับเดือนก่อนๆนี้ถ้าจะไม่ผิดเดือนกันยายนเนี่ยผมจะบอกว่าโฟมล้างหน้าที่ผมชอบมากๆเนี่ยจะเป็นตัว Neutrogena Energizing Foaming Cleanser ตัวนี้นะฮะ แต่ว่าเดือน October กับเดือน November หรือว่าตุลาคมพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้ไปเจอโฟมล้างหน้าตัวหนึ่งนะครับ ที่ใช้แล้วโคตรฟินจริงๆ คือแบบว่า ใช้แล้วฟองมันนุ่มมากแล้วกลิ่นมันอ่อนแล้วหลังจากล้างหน้าเสร็จเนี่ย มันยังคงความชุ่มชื่นให้กับหน้าเราโดยที่ไม่ชำระล้างมันออกไปหมดนะฮะ คือถามว่ามัน รู้สึกสะอาดไหม มันรู้สึกสะอาดนะครับ แต่ว่ามันก็ยังคงความชุ่มชื่นอยู่นะครับ นั่นก็คือ SK2 นะครับ ตัวFacial Treatment Gentle Cleanser นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยทาง SK2 ได้ปรับสูตรให้มันอ่อนโยนลงนะฮะ ถามถึงราคาพูดตรงๆนะครับว่า ราคามันแรงอยู่เอาเรื่องเลยนะ ถ้าผมจำไม่ผิด 2,150 บาท ซึ่ง เรารู้สึกว่ามันแพงไปไหมสำหรับโฟมล้างหน้า ซึ่งถ้าหมดหลอดนี้แล้วเอาพูดตรงๆนะ ผมก็จะกลับมาใช้อีนี่อีก ต่อไปนะครับ เราก็มาดูโทนเนอร์กันบ้างดีกว่านะครับ ว่าโทนเนอร์ที่ผมใช้ประจำเดือนตุลาถึงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ผมใช้โทนเนอร์ตัวไหนนะฮะ นั่นก็คือ SK2 นะครับ อันนี้เป็นตัว Clear Lotion นะฮะ เป็นโลชั่นทำความสะอาดผิวหน้าของ SK2 นั่นเองนะครับ ซึ่งเขาให้สรรพคุณว่าช่วยปรับสภาพผิวให้ เรียกว่าอะไรอ่ะ ให้คงความชุ่มชื่นนะคะแต่ว่าใช้แล้วฟินจริงๆนะมันจะไม่แห้งตึงเหมือนเราเช็ดโทนเนอร์ตัวอื่นที่มีแอลกอฮอล์นะฮะคือถ้าคนใช้โทนเนอร์ที่มีแอลกอฮอล์จะรู้เลยนะคะว่าเวลาเช็ดปุ๊บหน้าก็จะแห้งปั๊บซึ่งผมไม่ชอบเลยนะฮะสำหรับโทนเนอร์อย่างนั้นชอบโทนเนอร์ที่มันเช็ดแล้วยังให้ความชุ่มชื่นอยู่นะครับแล้วผมก็เป็นคนที่เริ่มบ้าพิเทล่าแล้วล่ะตั้งแต่เราเริ่มมาใช้ SK2 นะฮะ ก็เป็นโทนเนอร์ที่ชอบตัวหนึ่งนะครับที่ใช้บ่อยๆ ถามว่าราคาแพงไหม ถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่ 2,100 บาทนะขนาด 150 ml นะครับยังไงก็ลองไปเช็คดูได้นะครับที่ช็อป SK2 นะครับลองไปดูนะฮะต่อไปนะครับเราไปดูน้ำนางเอกกันดีกว่านะฮะที่ผมใช้มาตลอดเลยแล้วขาดได้จริงๆนะครับซึ่งตัวนั้นก็คือ นี่เลยครับ SK2 for Men นะคะ Facial Treatment Essence นะครับใหญ่ดำและยาวชอบมากขนาด 150 ml เคาน์เตอร์อยู่ที่ 4,600 บาทนะฮะตัวนี้เลยแล้วซึ่งเวลาส่องไฟเนี่ยมันจะเรืองแสงได้ด้วยแต่มันไม่มีไฟให้ส่องก็เลยไม่สามารถส่องให้เพื่อนๆได้ดูได้ใช้แล้วดียังไงนะฮะใช้แล้วมันเชื่อป่ะว่ามันทำให้รอยสิวของผมอะ
ถามว่านะครับ
จากรอยแดงๆอะมันจางหายไปได้ประมาณ4วันอะรอยแดงหายอะจากการที่กดสิวอะไรอย่างเงี้ย นะมันก็ช่วยได้ดีทีเดียวแล้วมันช่วยปรับสภาพผิวหน้าผมให้กลับมาเป็นสภาพหน้าปกติ คือจากที่มันเยินกว่านี้ นะมาขนาดนี้ได้ก็ต้องขอบคุณมากๆที่ SK2 ช่วยเอาไว้นะฮะต่อไปนะครับเราก็จะมาดูกันนะครับว่าเซรั่มที่ผมชื่นชอบมากๆสำหรับเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนตุลาคมนั้นมีอะไรบ้างเราก็มาดูกันนะฮะนั่นก็คือ Black Radiant Pearl Plus Serum นะครับซึ่งตัวนี้เป็นเซรั่มไข่มุกดำนะครับของทาง Refresh นะฮะซึ่งบอกก่อนเลยว่าเป็นเซรั่มที่ผมชอบมากๆเพราะว่ามันทำให้หน้าผมดูกระจ่างใสยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็รอยดำได้ลดเลือนลงมากเลยนะฮะบอกเลยว่ามากๆนะครับจนตอนนี้หน้าก็เริ่มกลับสู่สภาพปกตินะครับต่อจากเซรั่มนะครับเราก็จะต้องมีมอยเจอไรเซอร์ในการบำรุงผิวพรรณนะฮะแล้วก็มอบความชุ่มชื่นให้แก่ผิวนะครับซึ่งครีมบำรุงมอยเจอไรเซอร์ตัวนั้นนะครับผมจะขอเลือก CeraVe นะครับซึ่งบอกก่อนเลยว่า CeraVe เนี่ยจะไม่มีขายในเมืองไทยนะครับซึ่งเราต้อง ดูจากร้านเว็บฮิวเอานะครับซึ่งนี้ผมก็ได้มาจากร้าน Lady Lism นะครับลอง search ใน Google ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับซึ่ง CeraVe เนี่ย เป็นครีมบำรุงจำพวกมอยเจอไรเซอร์นะคะที่มีสารที่บำรุงผิวเราได้มากอย่างเช่น ceramide นะครับตัวนี้เนี่ยจะช่วยปรับสภาพเรื่องความชุ่มชื่นภายในผิวนะครับ niacinamide นะครับจะช่วยในเรื่องความกระจ่างใสให้แก่ผิวนะครับแล้วก็ hyaluronic acid นะครับตัวนี้เนี่ยจะช่วยเติมความชุ่มชื่นให้แก่ผิวเช่นกันนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยตัว CeraVe เนี่ยจะช่วยในการเสริมสร้าง barrier ให้กับผิวทำให้ผิวดูแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ นอกจากเราดูแลผิวหน้าแล้วเราก็ต้องดูแลผิวรอบดวงตาด้วยนะครับ ซึ่งถามว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมใช้อะไร ถ้าเกิดว่าเวลารอบตาคล้ำอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะเลือกเป็นของ Garnier Light ตัวนี้นะฮะ ซึ่ง หลังๆวันนี้นอนดึก <laughs> นอกจากขอบตาคล้ำเป็นแพนด้าเราก็บวมอีกต่างหากนะจ๊ะ เราก็เลยมาเปลี่ยนเป็นของ Refresh นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ได้มาจาก Refresh เหมือนกัน ขนาด 5 มิลถ้าจะไม่ผิดราคา 400 บาทนะครับ เป็น eye cream ที่ เป็นหัวปั๊มสุญญากาศ เวลาทาเนี่ยมันจะรู้สึก feeling ว่าได้บำรุงจริงๆอะครับ มันจะแบบมันไม่ได้ตึงนะ แต่มันแบบว่ามันจะดูอวบอิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับใต้ตานะฮะ แล้วหลังจากทาเนี่ยบอกเลยว่าถุงใต้ตาเราเนี่ยมันดูแบบหายบวมอะ จากคนที่นอนดึกดูแล้วแบบว่าเฮ้ยโคตรโทรมอะจนให้แบบว่าตาเราดู ลดอาการบวมจากถุงใต้ตาแล้วทำให้ตาเราดูมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับ นอกจากที่เราจะบำรุงหน้าแล้วเราก็ต้องปกป้องผิวจากแสงแดดด้วยใช่ไหมฮะ เราก็จะขอเสนอเป็นกันแดดที่ผมใช้บ่อยๆมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือ Biore UV Aqua Rich Watery Essence Water Base นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นกันแดดที่เป็นเนื้อ Essence นะครับ ถามว่าทำไมถึงชอบ ซึ่งกันแดดตัวอื่นทำไม่ได้นะจ๊ะ ก็คือมันสามารถทาทับเครื่องสำอางไปได้ด้วยนะครับ คือเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเอาไว้เติมระหว่างวันได้นั่นเองนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าแดดมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยมันช่างร้อนระอุมาก แล้วถ้าเราจะมานั่งทากันแดดแบบครีมระหว่างวันมันโอ้โหเยอะมาก เรา touch up ไม่ได้ด้วยนะครับ ผมก็เลยเลือกที่เป็นแบบ essence นะฮะ ที่มันจะได้ทาทับ makeup ได้และเวลา touch up ระหว่างวันมันจะไม่เป็นคราบด้วยนั่นเองนะครับ และนอกจากกันแดดทาหน้านะครับ ผมก็จะมีกันแดดทาตัวนะครับ ที่เป็นเนื้อเจลลี่นะครับ เป็น Biore เหมือนกันฮะ Aqua Jelly Water Base นะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย บอกเลยว่ามันซึมเร็วมากๆ แล้วเวลาใช้ทีนี้บีบออกมาแบบไม่ต้องกลัวเปลืองอะ่ะ แล้วก็เราก็ลูบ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 ซึ่งคาดว่า เพื่อนๆอาจจะมีปัญหานะครับที่เข้าห้องน้ำแล้วกว่าจะมานั่งทากันแดดที่ตัวที่เป็นเนื้อครีมคือประมาณว่าเพื่อนข้างนอกมันก็รอคุณอยู่ใช่ไหม เราก็เลือกกันแดดที่แบบว่ามันซึมเข้าผิวเร็วๆเหอะ เพื่อนมันจะได้ไม่ต้องรอนานเนาะต่อไปนะครับเราก็จะมาพูดถึงมาสก์หน้ากันนะครับ เป็นมาสก์ ถือว่าเป็นสกินแคร์ของผมอย่างหนึ่งนะคะที่ผมใช้ตลอดเดือนตุลาคมแล้วก็เดือนพฤศจิกายนนะครับ นั่นก็คือ Mint Julep Masque นะครับของ Queen Helen นะฮะตัวนี้ ซึ่งหาได้ง่ายๆนะคะตาม 7-Eleven ทั่วๆไปนะจ๊ะ ขนาดจริง 8 ออนซ์ถ้าจะไม่ผิดถ้าหิ้วมาประมาณ 300-400 นะ แต่นี้ผมซื้อขนาด 2 ออนซ์เซเว่น165 บาท ถูกๆ คือมันเป็นมาร์คที่เป็นมาร์คสิว มันจะมีแบบว่าสารจำพวกซัลเฟอร์ พวก zinc oxide พวกนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้สิวได้แห้งลงนะครับ แต่มันไม่ได้ยุบแบบทันตาเห็นนะ แล้วมันใช้ได้ดีเลยสำหรับสิวที่มันมีหัวแบบเป็นหัวหนองๆอะ ใครเป็นสิวก็จะรู้ดีนะครับ ก็แนะนำว่าลองไปใช้ดูนะครับ พอ เราได้ดูสกินแคร์เสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็จะขอแถมอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ เกี่ยวกับเฮ้ยถ้าเราเหนื่อยๆเราจะทำยังไงดีนะฮะสำหรับใบหน้าของเรานะครับ ผมอ่ะจะใช้สเปรย์น้ำแร่นะครับในการฉีดเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวนะฮะหรือว่า ระหว่าง touch up ระหว่างวันเนี้ยเราก็ฉีดสเปรย์น้ำแร่นิดนึงนะครับแล้วเอาทิชชู่ซับนะครับและหลังจากนั้นเราก็ค่อยเติมแป้งนะครับมันจะทำให้หน้าดู bright ขึ้นมาได้นะครับซึ่งสเปรย์น้ำแร่ตัวนั้นเนี่ยผมก็เลือกของ e v e n เอ้ย เอเวีย <laughs> ขอโทษนะฮะ เอเวียง ไม่ได้ ช่างมันเถอะภาษาฝรั่งเศสอ่านไม่ออกนะจ๊ะเขาบอกว่า เป็น moisturize เป็น tonus แล้วก็ refresh คือ เราก็ไม่เข้าใจว่ามัน moisture กับมันช่วย เรื่องความชุ่มชื้นตรงไหน แต่ว่ามันช่วย refresh หน้าจริงๆคือทำให้หน้าเราดูสดชื่นมากขึ้นถ้าแนะนำถ้าจะพกพาไปไหนมาไหนก็แนะนำว่าให้ซื้อขวดเล็กดีกว่านะครับ100
แต่นะครับ
กว่าบาทจะใช้ได้คุ้มอยู่ พูดถึงแล้วก็มาใช้กันเลย อย่างสุดท้ายนะครับสำหรับ Skincare Favorite นะฮะที่ผมอยากจะมานำเสนอเพื่อนๆนะครับ คือคาดว่าเพื่อนๆก็อาจจะมีปัญหา อาการแพ้อาการแดงบนผิวหน้าใช่ไหมฮะแบบว่าบางทีแม่งคันว่ะเกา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 แล้วมันก็หลั่งสารฮิสตามีนออกมา แล้วมันก็แดงจ้า เพราะฉะนั้นเราก็จะมีตัวช่วยให้คุณนะครับนั่นก็คือคาลามาย คาลามายจริงๆอะฮะซึ่งอันนี้ได้มาจากโรงพยาบาลนะครับ ตอนที่เราเป็นลมพิษ เข้าโรงพยาบาลไป ซึ่งจริงๆแล้วคาลามายซื้อตามร้านขายยาก็ได้นะคาลามายไม่ใช่คาโมไมล์นะจ๊ะ อย่าเรียกผิด และเภสัชจะงงกับคุณนะครับ ครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับ My Favorite Skincare ตลอดเดือนตุลาและเดือนพฤศจิกายนของผมนะครับ มันดูเยอะมากจนแบบต้องแยกทำระหว่างเมคอัพกับสกินแคร์นะครับให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะ ยังไงนะครับผมก็จบเพียงเท่านี้ละกัน แล้วก็ฝากติดตามผมด้วยนะฮะ ที่ www.facebook.com/peachcosmania นะครับ ยังไงรักกันชอบกันกดไลค์ด้วยนะฮะ แล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะครับ ซึ่งคลิปต่อไปก็จะเป็น My Favorite Makeup ตลอดเดือน October ถึงเดือน November นะครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย โย
Beating like a disco drum, beating like a disco drum.